Body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Special Force วันนี้เราจะมารีวิวปืน DISCO เอ็ม โฟร์ นะครับ เป็นปืนที่รับ quest ใช่ไหม quest อะไรเล่นกี่ทีนะสิบนาทีห้าสิบแปดสิบหกสิบนาทีครับ ก็จะมีกล่องสุ่มมา เราลุ้นอาจจะได้ถาวรแต่ผมได้ประมาณสามวันสองวัน วันนี้จะมาลองเล่นปืนนี้เอา รู้สึกวันนี้ผมจะได้ประมาณสี่ถึงห้ากระบอก อาจจะมารีวิวทั้งหมดเลยว่าปืนนี้มันเป็นยังไง แต่ว่ามันอย่างที่ผมบอกปืนทุกกระบอกอะถ้าคนเล่นโทนอะมันจะเก่งมือมันจะดีมากถามว่าปืนมีส่วนไหมก็มีนะครับ มีส่วนด้วย คนเล่นก็ส่วนหนึ่ง นี่น่าจะมารีวิวกัน วันนี้มาคนเดียวนะครับ มาเล่นคนเดียว แล้วขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านด้วยครับ ที่มาแวะมาเวียนมาดู หรือมากด subscribe กดไลค์ก็ขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพยายามจะทำคลิปมุมขวาไม่ต้องใจนะครับ เป็นโปรแกรมไม่นั่นไดเวอร์นี่ปืนอะไรอ่ะเฮ้ยปืนอะไรอ่ะอะไรอ่ะแคบนะครับ ซ้ายก็มีครับไม่ไปไหนแล้ววะเฮ้ยโอ้โหไม่ตั้งหลักเลยอะฮัลโหลมากครับซากด้วยขำๆนะครับเกมนี้ ไม่ซีเรียสอะไรเขาเล่นอะไรวะไปครับตัวต่อไปโอ้โหปืนหมดพอดีเหลือนั้นหนึ่งผมรอลุ้นเลยนะเผื่ออาจจะตายเพราะข้างจะตัวเปล่าโอ้โหหงายท้องเลยอุ้ยซากผมนั่นแหละ โกหนึ่งครับ ไม่กระตุกเฮ้ยคอมครับ เฮ้ยหลังมี โอ้โห เกือบด้วยคนครับ โอ้โหเยอะไป ไม่ไหวครับ <laughs> ไอ้ปืนสวยอะไอ้เคมเมื่อกี้เนี่ย หลังผมครับ ไกลไป ไม่อยากเสี่ยงครับไกลไปไม่อยากเสี่ยง เฮ้ยเลือดเต็มร้อยไอ้เหี้ย ของจริง ได้แล้วผม โอ้ยเฮ้ย มีปืนผมนั่งยิงไม่ไม่เก่ากลุ่มให้ผม ร้อยอยู่ที่คนเล่นนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เยอะไปนะบางทีอะ หลังก็มี ตัวหนึ่งครับ เฮ้ย <laughs> ไอ้สูงครับ ค้าง <laughs> ค้างจริง พูด มีไหมเนี่ย ตุ้ม เอาอะไรวะ อ้าว ผมปิงเหรอผมไม่ได้ปิงนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโคตรถึกเลยอ่ะ เฮ้ยใครนอนอยู่เนี่ย เหี้ยเดี๋ยวยิงทำไมเนี่ยโอ๊ย มันได้ที่ไหนล่ะเพื่อฆ่าไม่ได้ เอ้ยเราอะ โอ้โหอะไรวะ โอ้โห มาอย่างนี้ก็ไม่ไหวครับ โอ้โห หนึ่งดำผมไปแล้วที่ตอนแรกกูนำอยู่ให้มันโดนนำซะแล้ววะ โอ้โอ้โห มันก็ยังมีคนมายิงผมได้นะ เฮ้ย เหี้ยเกือบ อีกสองคิวครับโหผมตายเยอะที่หนึ่งเนี่ย เฮ้ย
Double kill.
โอ้โหตัวหนึ่งเมื่อไหร่วะ โอ้ยผมแย่งชิงดาวเทียม โอ้โหยังอึดเลย แต่งตัวโคตรเต็ม สองคิวสองคิว มาแย่แล้ว แย่แล้ว โอ้โหไม่ทัน โหเมื่อกี้ตัวนั้นมันไหลให้ผมนะได้ที่หนึ่งแล้วเนี่ย โอ้โหจบแล้วอีกตัวเดียวเองผมไม่เจอที่หนึ่งเลยดิ ไม่รู้ตัวไหน โอเคครับเดี๋ยวจะไปรีวิวปืนกระบอกต่อไปครับก็โอ้โห ได้อีกตัวเดียวยิงไม่ตาย โอ้แต่ละคนถึกกันเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวไปกระปืนกระบอกต่อไปครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปนะครับเจอกันครับ